ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องราวดีมาแนะนำกันนะคะสำหรับ เรื่องของการต่อภาษีรถยนต์ หรือป้ายวงกลมที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งนี้จำเป็นว่ารถทุกคันจะต้องมีนะคะ แต่ถ้าหากเราลืม ต่อภาษีรถยนต์ เราต้องทำอย่างไรหรือดำเนินการอย่างไรบ้าง วันนี้เรา จะมาเล่า ประสบการณ์ตรงให้ฟังกันค่ะ ก็คือวันนี้มีลูกค้านะคะ มา ต่อภาษีรถยนต์แล้วก็พรบมาใช้บริการ นั่นเองนะคะ หลังจากตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่า น้องเนี่ยไม่ได้ต่อภาษีรถเป็นเวลาสองปีเข้าปีที่สามนะคะ พอตรวจเข้าไปในระบบของขนส่งแล้วเนี่ย ทางระบบจะแจ้งว่า รถไม่ได้ต่อภาษีเป็นเวลาหนึ่งปีจะต้องนำรถไปตรวจสภาพรถก่อนนะคะดังนั้นเราก็แนะนำให้ลูกค้านำรถไปตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ทำการต่อพรบ แล้วก็สามารถต่อภาษีรถยนต์ในระบบ ได้นะคะแต่ว่าในเหตุการณ์นี้นะคะน้องจะต้องเสียค่าปรับแล้วก็มีการเสียภาษีย้อนหลังรวมทั้งสิ้นสามปีนะคะแล้วก็ค่าปรับเนี่ยคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนจำนวนสองปีนะคะ ก็ วันนี้ค่าใช้จ่ายก็ จำนวนเยอะพอสมควรนะคะสำหรับเรื่องของภาษีรถยนต์นั้นก็จะมีการ เก็บ อยู่แล้วแต่ประเภทของรถเลยนะคะว่ารถน่ะเป็นรถประเภทไหน นะคะก็จะมีตามราคาไปนะคะแล้วก็ในระบบของขนส่งเนี่ยเมื่อเราเข้าระบบไปแล้วการคิด ค่า ต่อภาษีก็จะเป็นไปตามระบบและคิดให้อัตโนมัติแต่ว่าจะมีค่าส่งเอกสาร ให้ลูกค้าจ่าย สามสิบสองบาทนะคะเพื่อส่งเอกสารไปให้ถึงที่บ้านเลยค่ะก็นับว่ามีความสะดวกสบายอยู่พอสมควรนะคะณปัจจุบันนี้แต่ว่าทางที่ดีนะคะทุกๆท่านก็ควรจะตรวจสอบว่ารถของเรานะคะ ภาษีหรือป้ายวงกลมเนี่ยหมดเมื่อไหร่พรบหมดเมื่อไหร่ประกันรถยนต์หมดเมื่อไหร่นะคะ ไม่ควรจะปล่อยให้ขาดนะคะเพราะ ถ้าเราปล่อยให้ขาดเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเสียค่าปรับเพิ่มนะคะ ก็แต่ถ้าใคร ต้องการใช้บริการต่อพรบภาษีรถยนต์ หรือว่า ประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจศรีกรุงของเราก็มีบริการ ถึง สี่สิบ บริษัทด้วยกันนะคะแล้วก็มีทั้งหมด สี่สิบแปด สาขาทั่วประเทศรับบริการได้ทุกที่เลยค่ะ